เห็นว่าที่พัทลุงเนี่ยเขามีอะไรดีๆเยอะเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกครับว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองอันดับต้นๆของประเทศนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่บอกว่าเขาป่านาเลได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นใหม่หลายแห่งครับที่รอนักท่องเที่ยวมาเยือนและที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาร่วมให้กำลังใจทัพนักกีฬากับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ พัทลุงเกมปี 2565 ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคมนี้ จังหวัดพัทลุงจะสวยงามแค่ไหนติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
อีกหนึ่งสถานที่อันเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองพัทลุง คือวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้ว โบราณสถานตั้งแต่ยุคสร้างบ้านแปลงเมือง มีพระบรมธาตุเจดีย์อายุนับพันปี ภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมและจัดแสดงพระพุทธรูปในยุคเก่าจำนวนมากมาย ด้วยรากเหง้าที่มาอันเก่าแก่ของจังหวัดพัทลุงนี่เองทำให้ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดศิลปะวัฒนธรรมการแสดงเอกลักษณ์ของคนใต้ ทั้งหนังตะลุงและโนรา ปัจจุบันโนราได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ มาเมืองลุงแล้วต้องไม่พลาดแวะชิมและซื้อของกินที่ตลาดใต้โนด ตลาดพื้นบ้านสุดฮิป อิ่มอร่อยกับอาหารการกินพื้นถิ่น ทั้งขนมพื้นเมืองและอาหารพื้นบ้านรสเด็ดเผ็ดร้อนตามแบบฉบับปักใต้ รับรองเลยค่ะว่าหากได้มาเยือนแล้วต้องติดใจ อยากกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน จะกลับทั้งทีต้องมีของฝากติดไม้ติดมือ แนะนำสินค้าที่ผลิตจากกระจูด ซึ่งชาวบ้านทะเลน้อย ใช้ทักษะความชำนาญ และภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมา รังสรรค์ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม เก๋ เท่ ที่สร้างงาน สร้างอาชีพ กระจายรายได้สู่ชุมชน อยากชิม ช็อป และใช้ชีวิตติดธรรมชาติ เที่ยวครบ จบทริป เขาป่านาเล มาเที่ยวเท่ๆ ที่พัทลุง